การที่พระเจ้าให้โอกาสแก่คนบาปตามที่ระบุไว้ในพระคัมภีร์ก็คือหลายร้อยปี อันนี้มันมากเพียงพอนะ โอกาสของพระเจ้ามี สิ่งที่เราต้องรู้นะครับแต่โอกาสนั้นจะไม่มีอยู่ตลอดไปชั่วนิรันดร์ เพราะว่าสุดท้ายพระคัมภีร์อธิบายไว้ก็คือพระเจ้าต้องกำจัดความชั่วและคนชั่วให้หมดไปจากโลกนี้นะครับ ดังนั้น เมื่อมีโอกาสก็ให้กลับใจมาหาพระเจ้านะฮะถ้าไม่กลับใจสุดท้ายมันก็ต้องถึงจุด พินาศสิ่งใดที่มันแก้ไม่ได้ก็รอคอย วิธีของพระเจ้านะพระเจ้าจะรบแทนเราพระเจ้าจะแก้แทนเราจะให้เกิดความเที่ยงธรรมหรือยุติธรรมอย่างแท้จริงในวาระสุดท้าย บทเรียนจากพระธรรมโยชูวาตอนที่ห้าเรื่องพระเจ้าทรงรบเพื่อท่าน เนื้อหาสำคัญอยู่ในพระธรรม โยชูวาบทที่สิบ และพระคัมภีร์อื่นๆที่จะช่วยให้เราเห็นถึงสงครามความขัดแย้งในโลกนี้และวิธีที่พระเจ้าจะทำสงครามกับความชั่วว่าทำอย่างไรนะครับใจความสำคัญก็คือเรื่องการทำสงครามกับชาวคานาอัน ในพระธรรมปฐมกาลบทที่สิบห้าข้อที่สิบหก พระเจ้าตรัสแก่ อับรามในยุคที่พระองค์ เลือกอับรามให้ติดตามพระองค์มาไม่นานนะฮะบอกว่าลูกหลานของเขาเนี่ยจะต้องไปเป็นเชลยอยู่ต่างชาติและชาตินั้นจะบังคับเขาให้เป็นทาสเป็นเวลาสี่ร้อยปีแล้วหลังจากนั้นพระองค์จะพาลูกหลานของอับราฮัมนะกลับมาที่คานาอันอีก และข้อความหนึ่งที่กล่าวไว้ชัดเจนในพระคัมภีร์ตรงนี้ก็คือ เพราะว่าความชั่วช้าของชาวอาโมไรยังไม่ครบถ้วน หมายความว่าในคานาอันนะฮะมีชนชาติชนเผ่าหลายชนชาติชนเผ่าที่ประพฤติชั่วช้าเลวทรามนะฮะสมควรที่จะ พินาศเหมือนกับเมืองโสโดมและเมืองโกโมราแล้วแต่พระเจ้ายังให้โอกาสกับพวกเขา เพราะว่าความชั่วเขานะยังไม่ครบถ้วนอย่างนี้ดังนั้นคนอิสราเอลไปอยู่ที่อียิปต์สี่ร้อยกว่าปีในที่สุดพระเจ้าก็ให้โมเสสนำพวกเขามานะฮะและเมื่อโมเสสเสียชีวิตไปแล้วโยชูวาก็ต้องนำพวกเขาเข้าไปในคานาอันไปกำจัดชนชาติชนเผ่าพวกนี้ออกไป ในคานาอันมีชนชาติชนเผ่าเยอะแยะแต่ไม่ใช่ทุกกลุ่มจะถูกระบุไว้ว่าต้องทำร้ายต้องไล่ออกนะฮะในพระคัมภีร์มันจะมีหกชนเผ่าใหญ่ๆนะฮะแล้วก็บางที่ก็จะมีอีกชนเผ่าหนึ่งเป็นเจ็ดชนเผ่าตามเนื้อหาในที่นี้เท่านั้นในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่เจ็ดข้อยี่สิบสอง โมเสสได้อธิบายให้คนอิสราเอลบอกว่า ให้ไล่คนเหล่านี้ออกไปทีละน้อย หมายความว่าถ้าคนอิสราเอลยังมีไม่มากนะคนอิสราเอลก็อยู่แต่ไล่พวกนั้นให้พ้นออกไป เหตุผลก็เพราะว่าในยุคนั้นคนมีไม่มาก นอกจากคนแล้วก็ยังมีสัตว์ป่าที่เป็นสัตว์ร้ายอีก ถ้าคนน้อยเกินไปและสัตว์ป่าขยายมาก นะฮะสัตว์ป่าก็จะมากามาทำร้ายคนเหมือนกันและยุคนั้นก็ไม่มีความรู้ไม่มีอาวุธอะไรที่ทันสมัย เราต้องเข้าใจสิ่งเหล่านี้ นะฮะดังนั้นการมีชนเผ่าอื่นให้โอกาสให้ชนเผ่าที่ปฏิเสธพระเจ้าประพฤติชั่วช้านะฮะ อยู่ เพื่อจะตั้งพวกสัตว์ร้ายที่จะเพิ่มมากขึ้นไปนะฮะอันนี้ก็เป็นเนื้อหาที่ถูกระบุตรงนี้ชี้ให้เห็นว่าพระเจ้าให้โอกาสพวกเขา นะฮะและถ้าพวกเขาหนีออกไปจากแผ่นดินที่อิสราเอลจะยึดครองพวกเขาก็รอดชีวิตแต่ถ้าพวกเขาสู้พวกเขาก็จะเสียชีวิตตรงนี้นี่ ในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ยี่สิบข้อสิบถึงสิบแปด ได้ให้คำแนะนำไว้บอกว่า เวลา จะทำสงครามกับคนอื่นนะฮะ ให้เสนอสันติภาพก่อนถ้าเสนอสันติภาพแล้วเขาไม่เอาถึงจะทำสงคราม อันนี้ก็มีคำแนะนำตรงนี้ก็ชี้ให้เห็นว่าพระเจ้าไม่ได้ประสงค์จะให้คนอิสราเอลไปฆ่าไปทำสงครามกับใคร เฉพาะชนชาติชนเผ่าที่ระบุไว้ว่าความชั่วช้าของเขามากเพียงพอแล้วใน หลายร้อยปีที่ผ่านมาเท่านั้น ในพระธรรมอิสยาห์บทที่สิบเอ็ด โดยเฉพาะข้อที่หนึ่งถึงห้านะฮะได้พูดถึงพระเจ้าเป็นผู้พิพากษาและจะให้ความเที่ยงธรรมให้กับคน ตรงนี้ชี้ให้เราเห็นว่า พระเจ้าคือผู้ที่จะรบกับความชั่ว และในขณะเดียวกันพระองค์คือผู้ที่จะตัดสินเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกคน ดังนั้นเราต้องไว้ใจพระเจ้าเราต้องเรียนรู้น้ำพระทัยของพระเจ้าเราจะได้ดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้าได้เมื่อมีปัญหาอะไรแทนที่เราจะไปรบไปสู้เราก็จะได้ ไว้ใจพระเจ้านะฮะให้รบแทนเราให้สู้แทนเราให้แก้ปัญหานั้นแทนเรา คำถามสำคัญเพื่ออภิปรายนะฮะคำถามที่หนึ่งก็คือการที่พระเจ้าทรงเป็นผู้พิพากษาของเราและของจักรวาลสิ่งนี้เป็นรากฐานของข่าวประเสริฐและความรอดแก่เราอย่างไร นะครับการพิพากษาคือการทำให้ทุกอย่างถึงจุดจบ ดังนั้นเมื่อพระเจ้าบอกชัดเจนว่าพระองค์คือผู้ที่จะตัดสินหรือพิพากษานะฮะก็ขอให้เราไว้วางใจพระเจ้านะฮะการตัดสินพิพากษาจึงไม่ได้เป็นข่าวร้ายแต่มาเป็นข่าวประเสริฐ และเป็นความหวัง ขอให้เราไว้วางใจพระเจ้าในสิ่งนี้และสุดท้ายนะฮะ ความผิดความบาปความชั่วทั้งหลายที่เราเผชิญในโลกนี้ก็จะได้รับการแก้ไขให้หมดไปในอนาคต คำถามที่สองกรณีของชาวคานาอันเปิดเผยให้เราเห็นถึงความอดทนและความยุติธรรมของพระเจ้าอย่างไรและเราจะสามารถสะท้อนพระลักษณะของพระเจ้าในการปฏิบัติต่อเพื่อนมนุษย์ได้อย่างไร การที่พระเจ้าให้โอกาสแก่คนบาปตามที่ระบุไว้ในพระคัมภีร์ก็คือหลายร้อยปีนะ อันนี้มันมากเพียงพอนะ ถ้าเราอ่านในพระคัมภีร์เฉยๆบางทีเราก็จะเข้าใจรายละเอียดไม่มากหรอกแต่ถ้าเราอ่านดูหนังสือประวัติศาสตร์เกี่ยวกับศาสนาที่ตายไปแล้วในอดีตนี่เราก็จะเห็นถึงศาสนาของคนตะวันออกกลางจำนวนมากที่ตายไปแล้วในอดีตบางศาสนามีการฆ่าเด็กบูชาพระเจ้า บางศาสนามีการล่วงประเวณีในวิหาร นะ สิ่งทั้งหมดเหล่านี้เป็นภัยต่อมนุษย์และเป็นสิ่งน่าสะอิดสะเอียนต่อพระพักตร์พระเจ้านี่คือเหตุผลที่ต้องกำจัดชนชาติชนเผ่าพวกนี้ ถ้าความชั่วร้ายมันไม่มากเพียงพอเนี่ยพระเจ้าคงไม่กำจัดหรอก ขอให้เราเข้าใจตามนี้แล้วเราก็จะได้ไว้วางใจพระเจ้าและในขณะเดียวกันการดำเนินชีวิต ระหว่างเรากับคนอื่นก็เช่นเดียวกันนะฮะถ้าคนอื่นมีความเชื่อต่างกับเรา เราให้โอกาสกับเขาแต่ในขณะเดียวกันก็คือต้องระวังตัวอย่าให้อิทธิพลหรือคำสอนที่ไม่ดีเหล่านั้นมาเป็นเหตุให้เราตามเขานะครับ โอกาสของพระเจ้ามี สิ่งที่เราต้องรู้นะครับแต่โอกาสนั้นจะไม่มีอยู่ตลอดไปชั่วนิรันดร์ เพราะว่าสุดท้ายพระคัมภีร์อธิบายไว้ก็คือพระเจ้าต้องกำจัดความชั่วและคนชั่วให้หมดไปจากโลกนี้นะครับ ดังนั้น เมื่อมีโอกาสก็ให้กลับใจมาหาพระเจ้านะฮะถ้าไม่กลับใจสุดท้ายมันก็ต้องถึงจุดพินาศนะครับเพราะมิฉะนั้นแล้วความชั่วมันจะไม่หมดไปนี่ คำถามที่สามก็คือ ความรักและเสรีภาพในการเลือกมีความสัมพันธ์กันอย่างไรทำไมพระเจ้าจึงให้ความสำคัญกับเสรีภาพในการเลือกของเรา นะครับ เสรีภาพ ในการเลือกเนี่ยฮะมีทั้งผลดีผลเสีย ผลเสียก็คือเมื่อให้เสรีภาพทุกคนก็มีโอกาสจะทำผิด ทำชั่วทำสิ่งที่ไม่ดีได้ แต่ในขณะเดียวกันเสรีภาพ มันก็ชี้ให้เราเห็นว่าเราเป็นใหญ่เรามีโอกาสเราเลือกได้เราจะทำอะไรก็ได้ และเสรีภาพตรงนี้ทำให้ เราได้รับการพัฒนา นะฮะโดยเฉพาะลักษณะนิสัยความประพฤติหรือความดีของเราเนี่ยมันต้องเกิดจากการมีเจตจำนงอิสระทำด้วยความเต็มใจเท่านั้นมันจึงจะเป็นความดีดีอย่างแท้จริง ถ้าเราถูกบังคับให้ทำและถูกกำหนดให้ทำนะอันนั้นมันไม่ใช่ความดีจริงนะฮะเราก็เหมือนกับเครื่องจักรเท่านั้น ดังนั้นเมื่อมีเสรีภาพ นะฮะเสรีภาพก็สามารถ ให้ผลดีและผลร้ายกับเราได้เราก็ต้องรู้จะระมัดระวังนะฮะอย่าให้ เราใช้เสรีภาพไปในทางที่ไม่ดีแต่ในขณะเดียวกันให้ใช้เสรีภาพเพื่อพัฒนาตัวเราในทางที่ดี นะฮะให้ความดีนั้นเกิดขึ้นในตัวเราเป็นลักษณะเป็นบุคลิกของเราอย่างแท้จริง คำถามที่สี่พระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมบันทึกเรื่องราวของสงครามและความขัดแย้งไว้มากมายแต่สุดท้ายก็พยากรณ์ถึงนิมิตแห่งสันติภาพแล้วคริสเตียนควรมีบทบาทอย่างไรในการส่งเสริมสันติภาพในสังคม รอบตัวเรา ถ้ามีปัญหาเราก็จะต้องแก้ การแก้บางครั้งเนี่ย มันจะใช้วิธีรุนแรงหรือวิธีที่อาจจะ ดูเหมือนไม่ใช่สันติภาพเป็นสงครามลักษณะอย่างนี้ นะแต่ในพระคัมภีร์ก็ได้กล่าวไว้ก็คือ เราต้องเสนอสันติภาพ นะเมื่อเป็นเช่นนี้ในทุกวันนี้มันไม่ได้มีแผนการในพระคัมภีร์ว่าเราจะต้องทำสงครามอะไรแล้วข่าวประเสริฐของพระองค์ต้องแพร่ไปสู่ทุกประชาชาติ นะดังนั้นคริสเตียนต้องอยู่กับพระเจ้าด้วยสันตินะฮะเราไม่จับอาวุธเราไม่ทำสงคราม นะฮะเพื่อจะให้โอกาสให้ทุกคนเรียนรู้จากพระเจ้า และ เตรียมตัวสำหรับแผ่นดินสวรรค์ของพระองค์ ในขณะเดียวกันถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเราก็ต้องเน้นในทางสันติ นะฮะเน้นการบางอย่างก็อาศัยกฎหมายของบ้านเมืองในยุคสมัยใหม่เพื่อจะให้ทุกคนอยู่ด้วยกันได้นะครับส่วนสิ่งใดที่มันแก้ไม่ได้ก็รอคอยวิธีของพระเจ้านะพระเจ้าจะรบแทนเราพระเจ้าจะแก้แทนเราจะให้เกิดความเที่ยงธรรมหรือยุติธรรมอย่างแท้จริงในวาระสุดท้ายอันนี้คือความหวังสำหรับเราทุกคนที่ จะทำให้เรา ดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้าได้อย่างสันติครับ